กลุ่มเกษตรกรทำสวนยางพาราบ้านคำข่า ดำเนินกิจกรรมด้านการพัฒนาและเสริมสร้างองค์กรให้มีศักยภาพและความเข้มแข็งเพื่อคุณภาพชีวิตของสมาชิกและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม การบริหารงานของกลุ่มเกษตรกรได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในองค์กร กิจกรรมการดำเนินงานของกลุ่มเกษตรกรมีดังนี้ หนึ่ง ธุรกิจรวบรวมผลผลิต สอง ธุรกิจรับฝากเงิน สาม ธุรกิจสินเชื่อ สี่ ธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่าย การดำเนินงานธุรกิจสินเชื่อ กลุ่มเกษตรกรได้จ่ายเงินกู้ในอัตราดอกเบี้ยต่ำ
ส่งเสริมให้สมาชิกน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และการดำเนินงานของกลุ่ม
และโครงการขุดสระในไร่นา กลุ่มเกษตรกรไม่คิดอัตราดอกเบี้ยกับสมาชิก กลุ่มเกษตรกรได้นำโครงการมาใช้ในการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง โครงการเพิ่มหุ้นด้วยยางพารา
กิจกรรมระดมหุ้นด้วยยางพารา กิจกรรมนี้ให้สมาชิกระดมหุ้นทุกครั้งที่ มีการรวบรวมยาง ในอัตราคนละห้าสิบบาท
สอง โครงการรับฝากเงินด้วยยางพารา ซึ่งทั้งสองโครงการเป็นการสร้างความยั่งยืนให้กับสมาชิกของกลุ่มเกษตรกร สาม โครงการอบรมปุ๋ยมูลไส้เดือน เป็นโครงการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ สี่ โครงการอบรมปลูกผักหวาน เป็นโครงการสร้างอาชีพและน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้กับกลุ่มเกษตรกร ห้า โครงการเพาะเชื้อเห็ดและปลูกเห็ดขาย เป็นโครงการสร้างรายได้ให้กับสมาชิก เพื่อให้สมาชิกมีเงินมาชำระหนี้กับกลุ่มเกษตรกรได้ กลุ่มเกษตรกรได้เอื้อประโยชน์ต่อชุมชน โดยได้ร่วมกิจกรรมกับชุมชนและงานประเพณีของชุมชน ราบ้านคำข่า ได้รับรางวัลสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรต้นแบบ น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินงานประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และผลงานเชิงประจักษ์คือ กลุ่มเกษตรกรทำสวนยางพาราบ้านคำข่า ได้รับรางวัลกลุ่มเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ ประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นเกียรติแก่กลุ่มเกษตรกรเป็นอย่างยิ่ง